คือ
ครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของพ่อใหญ่เสาวัตถุคนวันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่สิพาเฮ็ดสูตรไล่แมลง ช่องของ ลุงสอนคนนอนนา พาเลาะเนาะ
ครับ
ก่อนอื่นกะ บ่มีหยังหลายดอก ก่อนอื่นกะ เฮ็ด เหล้าขาว
อืมส่วนผสม
ส่วนผสม
มีเหล้าขาว
เหล้าขาว
เหล้าขาวสี่สิบดีกรีแม่นบ่ครับพ่อ
แมน
ใส่หลายปานใดครับพ่อ ปริมาณ
สองแก้ว
โอ้ปริมาณสองแก้ว แก้วขนาดนี้เด้อครับพี่น้อง
แก้วก้นกว้าง
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดแล้วมันสิได้ลิตรหนึ่งพอดี
อ๋อลิตรหนึ่ง
อืม
ต่อน้ำเหล้าขาวสองแก้ว เหล้าขวดใหญ่เด้อพี่น้องยังพอขวดน้อยบ่พอครับ
นี่ เหล้าขวดใหญ่มันสิเหลืออยู่แค่นี้
ครับเหลืออยู่แค่นี้ครับพี่น้องเห็นบ่เหล้าขวดใหญ่เหลืออยู่นิดเดียวครับพี่น้อง
แล้วก็ เติมน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูนี่เป็นน้ำส้มสายชูที่เฮาใส่ปรุงก๋วยเตี๋ยวนั่นบ่พ่อ
แม่น ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะ
ครับห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับพี่น้อง ส่วนน้ำส้มนี่ใส่หลายปานใดพ่อ
แก้วหนึ่ง
ใส่แก้วหนึ่ง พี่น้องจำไว้ดีๆเด้อครับอาจจะสับสนกันกับเราครับเหล้าขาวนี่ใส่สอง แต่น้ำส้มสายชูนี่ใส่ใส่หนึ่งครับ
แล้วก็
ต่อไปก็จะเป็นหัวเสือเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็ขอย้ำกับ เอฟ ซี นำ เวลาสิใส่หัวเชื้อไปฉีด หรือว่าสิไปหมักไปดอกเอาไปหมัก ก็ขอให้กูอันพ่อใหญ่ก็บ่ได้บอกจักเทื่อ ข้าแต่หลวงพ่อให้ความขวดจังซี่
อืม
เพื่อมันบอกยังไงว่าเขย่านั่นล่ะแต่ว่าเฮาบ่เขย่า
ครับเขย่า ครับให้จุลินทรีย์เพิ่นกระจาย
เออ ให้มันจุลินทรีย์ขยายแต่ว่าพ่อใหญ่ออกหลายคลิปแล้วแต่ว่าบ่ได้บอกรายละเอียด
ครับ
เพราะว่าน้ำเหล้าสองแก้วน้ำส้มแก้วหนึ่ง แล้วก็หัวเสืออีกแก้วหนึ่ง
ครับหัวเสือใส่แก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งเป็นสี่แก้ว
ครับรวมทั้งหมดเป็นสี่แก้ว เหล้าสอง น้ำส้มหนึ่งหัวเสือหนึ่งครับรวมแล้วเป็นสี่แก้วครับพี่น้อง
แล้วก็ เติมกากน้ำตาลอีกแก้วหนึ่ง
อืม
เป็นห้าแก้ว
รวมเป็นห้าแก้วทั้งกากน้ำตาล เอฟ ซี เฮาผู้บ่มีกากน้ำตาลนี่ใส่หยังแทนได้อยู่บ่พ่อ
ให้ใส่น้ำตาลทรายแดง
โอ้น้ำตาลทรายแดง ใส่เพียวๆเลยบ่พ่อน้ำตาลทรายแดงหรือว่าเราต้องไปต้มไปเคี่ยวอยู่บ่พ่อ
แม่น บ่บ่บ่ใส่ไปเพียวๆโลด เพราะว่าแถวต่างจังหวัดคือรอบนอกของ อั่น กรุงเทพจั่งซี้เพิ่นก็โทรมาถามอยู่ว่าบ่มีน้ำกากน้ำตาลใช้น้ำตาลทรายแดงได้บ่ ก็ใช้ได้
ครับ
คือแถวปทุมจั่งซี้เพิ่นก็โทรมาถามพ่ออยู่ เพราะว่านำแถวบ้านเรามันก็บ่ มันก็บ่อึดแหล้วเนาะ
ครับกากน้ำตาลแถวบ้านเราหาง่ายอยู่พ่อ
เพราะว่าเออ มันก็หาง่ายแต่ว่าอยู่ในละแวกผู้เพิ่นเจริญมันก็อาจสิบ่มี
ครับอาจจะหายากแหน่เนาะ
เออ อาจสิหายากแหน่
ก็พี่น้องก็เอาน้ำตาลทรายแดงครับ พี่น้องมาประยุกต์ใช้แทนกากน้ำตาลได้ครับ หากว่าพี่น้องเราหากากน้ำตาลบ่ได้ อืมที่มันติดแก้วนี่ก็ล้างเลยบ่พ่อ
เอาล้างใส่กันเลย
ครับ
เพราะว่าห้าแก้วนี่มันสิได้ลิตรหนึ่ง
คิด อืม สูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำมะพร้าวเนาะพ่อเนาะ
บ่ น้ำบักพร้าวคือเป็นหัวเชื้อ
น้ำมะพร้าวมีแต่หัวเชื้อ บรรยากาศดีคือเก่าครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็นกเขาขันอีกคือเก่าครับ ได้เวลาเก่า
เอฟ ซีเอฟ ซี ทั้งหลายว่าเอาหัวเชื้อไปฉีดได้บ่ เอาไปฉีดได้แต่ว่าใบโดนเด้อ ฝากบอก <laughs> ฝากบอก
อืม
เอฟ ซี นำ ผู้โทรก็มาถามหลาย
ครับ เพิ่นว่าจั่งใดครับพ่อ
เพิ่นว่าเอาหัวเชื้อไปฉีดนำกันบ่เพิ่นว่าเอาไปฉีดได้กันมันบ่ย้านใบโดนวะ
โอ้เอาหัวเชื้อ ครับ <laughs>
เพราะว่าบ่ให้เอาไปฉีดเนาะเอามาให้มันหมักเนาะ
ครับ ครับ พี่น้องเบิ่งให้เข้าใจเด้อครับ พี่น้อง คันหากว่าบ่เข้าใจก็
โทรมาถาม
โทรมาหาพ่อได้ ฝากเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับพ่อ
ศูนย์แปดห้า เบอร์ส่วนตัว
ครับ เบอร์ส่วนตัวพ่อ ศูนย์แปดห้า
ห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
เจ็ดห้าสองหนึ่ง
เจ็ดห้าสองหนึ่ง
นั่นล่ะ เบอร์พ่อ
เบอร์ส่วนตัวพ่อครับ พี่น้องเฮาผู้บ่เข้าใจก็โทรมาสอบถามพ่อเพิ่นได้ครับ มาปรึกษาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดพริกจั่งสิงามคือเพิ่นมื้อนี้ผมยังบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยครับ พี่น้อง พ่อเพิ่นว่าดกขนาดเลย แถมหน่วยใหญ่ว่าแม่นบ่ทันได้เก็บพอเทื่อแม่นบ่ครับพ่อ
ดกบ่ได้บ่แล้วเขาเจ้าก็สิว่าเด้เอฟ
โอ้ย
ซี บ่เอาภาพเก่าว่ามาลงก็สิว่า
ดก <laughs>
มื้อนี้วันที่วันที่ห้ามีนาเนาะ
ครับ
ลง เอฟ ซี นี่เนาะ ถึงสองช่องช่องของอันคนสวนคนใดพ่อก็ลงมื้อเช้านี่
ครับ
บ่ได้ลงวันที่เนาะ มื้อนี้ถ่ายพร้อมกันถือว่ามื้อนี้มันเป็นวันที่ห้า
ครับ
ก็ยังดกซ้ำเก่าอยู่
เป็นสวน
เอฟ ซี ก็สิว่าโอ้ยเอาภาพเก่าว่ามาลง
<laughs>
เอฟ ซี สิว่าอยู่ว่าจัก
เป็นสวนที่ ดังแห่งปีนะครับพี่น้องไอ้สวนพ่อเสาดังข้ามปีเลย ตั้งแต่ปลายปีหกหกบ่พ่อ
หกหก
จนต้นปีหกเจ็ดเนาะพ่อเนาะ เบิ่งพ่อเพิ่นจะ ตวงลงในขวดขวดนี่ให้มันได้อยู่ประมาณอยู่ลิตรหนึ่งบ่พ่อ บ่ขาดบ่เกิน
บ่ขาดบ่เกินมันสิได้อยู่ลิตรหนึ่ง
อืม อันนี้สูตรมาตรฐานของพ่อ
เติมไปคือเต็มลิตร
แสดงว่าหรือขวดนี่บ่ถึงลิตรบ่ครับ
คือบ่ถึงลิตรเบิ่งเบิ่งอันนี้ก่อน
ขวดถึงลิตรอยู่บ่ครับ
บ่ถึงมั้ง
น่าจะบ่ถึงเนาะ ครับปกติแล้วพ่อพ่อเฮ็ดสูตรนี่มันจะได้ลิตรหนึ่งพอดีบ่พ่อ
หนึ่งลิตรอยู่ได้ล่ะ ลิตรหนึ่งพอดี
ครับห้าแก้วนี่
อืม หนึ่งลิตรพอดีมันสิเต็มขวดพอดีนะ
อืม อันนี้แสดงว่าขวดขวดน้อยอยู่พ่อ น่าจะบ่แม่นขวดลิตร น่าจะน้อยกว่าลิตร
ลิตรเดียวแต่ว่าเฮาก็เติมกากน้ำตาลเต็มโพดนะ
ครับโอ้กากน้ำตาลพ่อเพิ่นใส่เต็มขวดเพิ่นว่า
เออ ลิตรหนึ่งมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
แต่ว่าหมักแล้ว คือมื้อนี้มันก็ประมาณบ่ายสามเนาะ
ครับ
เฮ็ดแล้ว ก็มื้ออื่นก็บ่ายสามก็พอดีเอาไปฉีดได้เลย
อ๋อ เอาสูตรนี้บ่ได้ บ่นานบ่ครับพ่อ
บ่บ่คือหมักแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงฉีดได้โลด
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือสามารถนำไปใช้ได้เลย
อืม แม่น
สูตรนี้เป็นจั่งใดครับพ่อสรรพคุณเพิ่น
ครับ เอาไปฉีดก็ไล่แมลงครับเฮ็ดให้แมลงไข่ฟอ
ไล่แมลง โอ้คันไปโดนไข่นี่ไข่ฝ่อบ่พ่อ
แม่น
อ
คือบักพริกื
ม
กำลังแบบว่าแมลงมาไข่ใส่คือแมงกะเบื้อหรือผีเสื้อมาไข่ใส่มันก็
ครับ
ไปฉีดถูกไข่มันมันก็สิฝ่อมันก็สิบ่ขืยายพันธุ์
อ ม ครับสิเป็นการตัดวงจร
หรือเป็นเพลี้ยดำจั่งซี้ เอาไปฉีดถูกมันก็สิบ่สามารถสิขยายพันธุ์ไปได้บ่แม่นยาฆ่าเดะแต่ว่าเป็นยา ป้องกันหรือไล่แมืลง
อ ม เป็นยาป้องกันหรือว่ายาไล่เนาะพ่อเนาะบ่เป็นยาฆ่า
เออ บ่แม่นยาฆ่าเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์
ครับ มันบ่เป็นเคมี
มันก็สิบ่เออมันบ่เป็นเคมี
ครับ
มันก็บ่สามารถที่บอกง่ายๆว่ามันก็สิบ่ทันใจคือเคมีปานใดล่ะเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์
ครับ แต่มันก็ปลอดภัยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ปริมาณที่ใช้ใช้หลายปานใดพ่อ
ประมาณสี่ช้อน
สี่ช้อนแกงเรา
แม่นประมาณสี่สิบลิตร
อืม
โอ้สี่สิบซีซี
เอ่อ สี่สิบซีซี ต่อน้ำยี่สิบลิตร
แม่น
หรือสี่ช้อนแกง
สี่ช้อนแกงเว้าก็ล่วงไปเรื่อย
ครับ ครับ ปริมาณเพิ่นสี่ช้อนแกงเด้อครับพี่น้องเด้อ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ ฉีดพ่นช่วงไหนพ่อ
ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง ยามเช้าได้อยู่บ่พ่อ
บ่บ่บ่เราก็ฉีดตามอันอันอันนั้นล่ะฉีดตามอันอันเราอันฉีดฆ่าแมลงยามมื้อแลงล่ะสารเคมีนั่นล่ะ
ครับพ่อ ครับครับ เอาคลิปนี้ ผมลุงสอนคนนอนนาหวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามา อ่ารับชม การเฮ็ดสูตรไล่แมลงของคุณพ่อมื้อนี้คงจะเข้าใจอยู่เนาะครับ